ท่านผู้ชม ตอนนี้ผ่านอุปสรรคที่สองมาแล้ว อุปสรรคที่สามเนี่ย รถนำไปก่อนแล้วเพราะว่ามัวคุยกันอยู่มัวโม้กับตาเจี๊ยบอยู่ รถเลยแซงไปก่อน ได้ข่าวว่าอุปสรรคที่สามนี่ หนักกว่าทุกทุกทุกอุปสรรคเลยเมื่อกี้หนึ่งสองเห็นแล้วเนาะขาขึ้น แล้วก็ เนินที่สองที่ดึงมอเตอร์ไซค์อันนั้นอุปสรรคที่สอง ก็แค่นั้นก็สะบักสะบอมแล้วมอเตอร์ไซค์ยังขึ้นไม่ได้คิดง่ายๆมอเตอร์ไซค์จะต้องใช้วินดึงอ่ะ เดี๋ยวไปดูว่าข้างหน้าเนี่ยได้ข่าวเป็นบ่อโคลนไปตามไปดูกัน
เฮ้ยอีกทีนึงมันติดก้อนหินเมื่อกี้นี่เสียจังหวะ
แต่เจี๊ยบ อันนี้มีชื่ออย่างเนี่ย
ครับ ยังครับ
เอาชื่ออะไรดี
อันนี้เขาเพิ่งเปิดมาใหม่เลย
อันนี้
ผม
นี่คือที่เทคขึ้นไปได้แค่นี้เหรอเอากล้องมาฝั่งนี้ฝั่งนี้
ผมอะ
มาเลยตรงนี้ตรงนี้
ผมว่าจะตั้งชื่อ
ตั้งชื่ออะไรดีวะ
จะตั้งชื่อให้พี่แล้วเนี่ย
เป็น
เนินไฮวิน คว่ำไงพี่ พี่คว่ำไงพี่อ่า
โอ้โห
ขึ้นขึ้นขึ้น ขึ้นก่อน
เทคได้แค่นี้เองเมื่อกี้เทคไปได้แค่หินก้อนขาวนั้น
มันติดมันติดก้อนหิน
อ๋อติดก้อนหิน
มันมันจังหวะมันจังหวะมันกระแทกก้อนหินพอดี
เออ
เฮ้ยไปช่วยกันผลักผลักไม่
ไปอีกไปอีกไปอีก
ไปผลักก้อนหินก่อน
อะ ไป
เจ
ไอ้นุ่นนี่นี่มันเหลือเหลือเหลือตรงนี้คันหนึ่ง
เจหลบหลบหลบ
ไปอีก
เหลือตรงนี้คันหนึ่ง
อีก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 
เออ เนี่ยเพิ่งคันแรกนะ อ่ะเดี๋ยวดูนะดูเพื่อนเทคเขาเตรียมส่งแล้ว
อีกอีกอีก
ตอนนี้รถรถเตรียมส่งแล้วเดี๋ยวค่อยดูนะเขาจะเทคขึ้นไป
ไปอีก
ดูในกล้องอาจจะไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องต้องไปดูหลังอยู่หลังรถนะเขาตั้งป้อมส่งนะเดี๋ยวดูว่า รถน้ำหมุยเนี่ยสร้างมาคันนี้หมดไปกี่กี่แสนกี่ล้านเนี่ย
สามสี่แสนเอง
แค่สามสี่แสนเอง ถ้าถ้าไปจ้างทำเองก็เป็นล้าน อ่ะเดี๋ยวดูใครขับอ่ะเบียร์เหรอ
ไอ้เบี้ยเบี้ย
อ่ะเบียร์ขับไอ้นี่นะแข่งไม่ธรรมดามือขวานะน้ำหมุยก็เลยเนี่ย เออ เอาเตรียมพร้อมเอายัง
เดี๋ยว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 เดินอยู่
เอายัง รออะไร
ติดหินติดหิน
อ๋อเดี๋ยวหยุดก่อน
อ๋อ
ติดหินติดหินติดข้างล่าง
เขาเอาหินออก เนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยสนามนี้นะ มันจะต้องพกคล้ายๆไปเข้าป่าอย่างเงี้ย
ก็ดีได้
มีเต็นท์มีกระติกน้ำแข็ง แล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้ประจงประแจอะไรเงี้ย นี่ในเจ้าของรถ
ได้
น้ำหมวยจะพก
เตรียมไว้เตรียมไว้ไว้
เฟืองจะพก จะพกเฟืองท้ายมาปะ
ไว้เที่ยวป่าพกพกเราด้วยพกวินด้วยวิน
เอาด้วย เออ
วินสำรองตัวหนึ่ง
มีสำรองตัวหนึ่งเหมือนเข้าป่าเลย
ใช่เครื่องมือมันเข้าป่าเลย
แล้วเราต้องพกตังค์มาเยอะไหม
ตังค์ไม่ต้องพกเนี่ย
ไม่ต้องพกเขาไม่ได้ใช้
ไม่ได้
ไม่ใช่เอาไปใช้ขากลับบ้าน
เอาไปใช้ข้างนอกครับใช้ข้างนอก
<laughs> จะหมุย เล่นมาจน
ใจ เรียกว่าจะยอมแล้ว
จากผม ผมดำจนเหลืออยู่แค่เนี้ย
บอกยอม หมดไปเยอะแล้ว
หมดไปเยอะแล้วจนจนว่ารุ่นหลานแล้วไอ้รุ่นหลานขับแล้ว
ไอ้รุ่นรุ่นหลานแล้ว
คิดดูดิว่าติดกันขนาดไหนงอมแงมเลยอ่ะคนที่เล่นเนี่ยถอนไม่ออกหรอก ดูแล้วคนเดินอ่ะดูไปไปดูคนเดินอ่ะ เนี่ยเนินอย่างเงี้ย พลาดท่าเนี่ยมันก็มีโอกาสคว่ำนะ เนี่ยเนินอย่างเงี้ยมีโอกาสคว่ำเพราะว่าถ้าเวลาเราเทคเสร็จปุ๊บเนี่ยรถเสียจังหวะมันจะออกข้าง พอออกข้างปั๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลิ้งลงมา roller roller กลิ้งตุ๊ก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 มาคนขับไปยิ้มเหมือนเดิมเพราะว่าเป็นเรื่องปกติไม่แปลกถ้าคว่ำนะนะ เอาไปละเขาส่งสัญญาณให้ไปละเดี๋ยวไปดูรถเทคกัน
เกียร์สองอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องขึ้นไปละ ในตัวหัวค่ำนี้
ลงมา เดี๋ยวเดี๋ยวลง
ให้กูลงก่อนลงก่อนยังไงขอชีวิตรอดไปก่อน
มึงไปคนเดียวเลยกูไม่ไป
<laughs> ไปที่ชอบที่ชอบ <laughs> ไปเถอะ
กูอีกแล้วเหรอ
ไปเถอะ
ยังรักตัวกลัวตายอยู่
มาเลยเร็ว
วินจะได้ป่ะล่ะวินอ่ะ
ต้องใช้ด้วยเหรอถอยหลังถึงป่ะนะ
อ่าโอเค
ไปเลย
โอ้ยยังแม่งชันว่ะน่ะไหลแล้วเนี่ย
เยี่ยมไม่ต้องขึ้นไปเดี๋ยวมันไปพังข้างบน มึงเชื่อกูดิเหมือนมึงเอามอไซค์ขึ้นไปเมื่อกี้
มันไปได้แค่ตรงนี้แหละเนี่ยลากไม้เนี่ย ไปได้ไม่ไกลหรอก เห็นแล้วล่ะได้แค่นั้นแหละ
มันดื้อ
กลับรถ
คนรุ่นใหม่วะ
ไอ้บ้า
รุ่นใหม่
เดี๋ยวมึงก็กลับไปซ่อมไปเขาอีกอ่ะ
เมื่อกี้มึงยังบ่นอยู่เลยกลัวซ่อมไม่ไหว
ดูนะ ดูดอก แล้วทุกคนดูดอกดูดอกล้อ ยางไม่มีดอกเลยยางมัดมาหลุยดู เขาจะส่งให้ได้ เดี๋ยวดูนะรถที่ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เนี่ยดูดอกเนี่ย และอาวุธก็ไม่มี air rocker ก็ไม่มี ไปได้แค่ยี่สิบเมตรก็เก่งละ
ซ่อมไปเขา
นี่ก็จะไปจริงๆเนี่ยเนี่ยคนจัด เจ้าหนึ่งหนึ่งโชคทวี
จอดให้กูนั่งนั่งคน
นั่นขึ้นไปตั้งนานแล้ว ไอ้นี่ก็ป่าไปถึงครึ่งชั่วโมงยังน้ำหมวยน่ะขึ้นไปเนี่ยไม่โคตรชันเลย
เฮ้ยไปถึง หนึ่งนาทีได้ไหม
โคตรชันเลยวะ
แม่งบอกทับขาเกือบหัก
ไอ้เหี้ยลงเนินแปดแสนเนี่ยไอ้หนึ่งไอ้เหี้ยตูดกระดก
ขาเกือบหักลุงเบาะมันไหล
อย่าเบรกไง
เปล่า
มา
มันลงเกียร์มันหลุดไปที่โฟไฮ ก็หวบเลย
โอ้โห
ตูดกระดก
ไม่ แบตมันไปกระแทกตรงนี้ไงลุง
อ๋อ
แล้วเหล้าเพียวๆมากินฝ่าย นี่
มันต้องอย่างนั้น
นี่มาด้วยดีกรีนะ สอง
แลนมาแลนมา เอาแลนมา
เจ้าของรถยืน
ขวางอยู่
อืม อืม
โอ้โหมันเว้ยมันเว้ย มันเว้ย แหมตอนแรกกูกูจะเลี้ยวขึ้นนี้สักรอบใช่ไม่เอาละ จะเลี้ยวขึ้นนี้สักรอบลงมาใหม่ไม่เอา เอามา
แต่แลนไม่ต้องนะเขาร้อง
เอาแลนแลนแลน
เจ้าของยืนดักรถไว้อยู่
ผิดทางเทคใหม่ แลนโรเวอร์ครับ เนินนี้ น่าจะอยู่ที่ประมาณ
เนินเนินนี่เนินเนิน
สี่ถึงห้าดอก
เนินสสไม่ใช่เนินสจเนี่ย
อ่า
มาแล้วครับแลนโรเวอร์ครับ ตายคาเนินครับ แค่ตีนเนิน
ไม่เอาอะถอยหลังไปเอารถตัวหมุยมา เอารถตัวหมุยมา
เอา
เอาเอาคนข้างล่างอะเยอะวิ่งขึ้นมา
เดินมาข้างบนดีกว่าครับเพราะว่า ก็
เอาคนข้างล่างเยอะวิ่งขึ้นมา
ให้ดูหลากหลายมุม พออยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ ถ้าดูเผินๆก็เหมือน
เพราะว่า
ไม่มีอะไรครับ แต่จริงๆแล้ว ยาวมากเลยครับ หนึ่งวิ่งยาวเลยครับ ดึงเชือกน่าจะไม่มีสามครั้งครับ สุดสายเลยครับ
โอ้ยาวยิ่งขอจอมน่ะ
นี้ รถแลนด์ครูเซอร์ เออไม่ใช่รถแลนด์นะ วิ่งยาวเลยครับ เราก็เลยเร่ง speed เพื่อให้ไปตำแหน่ง อื่นถัดไปนะครับ แต่อย่างน้อยให้เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ เข้าใจว่าเออวินมอเตอร์เดี่ยวเนี่ย มันก็สามารถที่จะไปได้นะครับ ถึงจะชันแค่ไหนอ่ะ มันก็ยังไปของมันได้นะครับ แต่เพียงแต่ขอให้ตัวเบรกวินแล้วก็ตัวเบรกรถ ปึ๊กๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเกิดเจอจังหวะฝนลงขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะหนังคนละม้วนกัน ซึ่ง พี่เบิ้มพื้นที่บอกว่า ฝนจะชุกในช่วงประมาณเดือนตุลาพอดีเลยครับ จริงแล้วยัง วินต่อนะครับ ดึงเชือกหมดโลเนี่ยประมาณสี่ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ประมาณยี่สิบกว่า ไม่เกินสามสิบเมตร เพราะฉะนั้นเลยต้องดึงเชือกหลายรอบอะกว่าจะถึงยอดเนิน ดูจากภาพมันอาจจะแลดูไม่ชันนะครับ แต่ที่คนถ้าเป็นคนที่เล่นออฟโรดจะรู้ครับว่า จริงๆแล้วชัน แล้วยิ่งถ้าเจอยางมัดแบบนี้ด้วยนะครับ มันไม่เอาเรื่องเอาถ่านครับ ไม่มีตัวช่วยอย่างพวก Air Locker หรือ Diff Lock อะไรต่างๆเนี่ย มันก็ย่อมที่จะไป เอ่อ ช้ากว่า แล้วก็วินก็ต้องเยอะกว่าคนที่มีอาวุธมีตัวช่วยเข้าไปนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยไม่มี Air Lock ก็เด้าไปเถอะ ดิ้นไปเถอะ สุดท้ายก็ต้อง วินอีกอะครับ อ้าว แล้วนั่นตะเจี๊ยบไปทำอะไร ยิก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 กันนะ ดีไม่ยกขาข้างหนึ่ง แล้วก็ฉี่ใส่ล้อ ไม่งั้นแล้วก็ คนละอารมณ์กันเลย วิ่งต่อครับ มันน่าจะไม่ใช่สี่แล้ว พอดีผมไม่อยู่ หน้ารถนะครับ อยู่ข้างล่างครับ ตากล้องน้องผู้หญิงเขาเป็นเจ้าหน้าที่ที่อู่เราเนี่ยครับ ขึ้นไปถ่ายครับ ปีนเก่งกว่าผมเยอะเลยครับ ก็เลย เอามาเป็นตากล้องเก็บบรรยากาศ เอ่อ เพื่อมาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันอย่างทั่วหน้าครับ
ไปไม่ได้หรอกหนึ่งเอ้ย มืดก็ไม่ถึง พังพังแล้วพังแล้วจอด
เรียบร้อย แม่งค่ะมั่ง
ตัดภาพมาเนินสุดท้ายเลยครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่า กรรมการบอก จริงๆแล้วมีอีก แต่ไม่ไหวกันละหมดแรง น้ำก็ถือขึ้นมายากครับ เพราะว่า ไม่ ไม่ได้ใช้ รถขนน้ำขึ้นมา มันก็เลยเหนื่อย เนาะ วันนั้นก็ นักแข่งก็ไป ฟิตๆร่างกายหน่อยนะครับ เพราะว่างานนี้ เนเหนื่อยครับ นะ เนเหนื่อย เพราะว่าต้องทั้งลากเชือกอะไรต่อมีอะไร น้ำก็ต้องพกมากินเองนะ ไม่มีใครช่วยได้นะครับ เขาไม่ให้นะครับ
ซิกแซก
ข้าวปลาอาหารอารมณ์อะไรห้ามช่วยใดๆทั้งสิ้นน่ะ ดูน้ำหมุยเทครับ
แล้วออกขวา
อันเนี้ย
วิ่งไปดูเอส
ซิกแซกครับ ซ้ายแล้วก็ออกขวา คล้ายๆเนินห้วยแก้วที่จังหวัดตากครับ คล้ายๆครับ แต่ต่างกันตรงที่ตรงนี้
เฮ้ยแต่สู้ได้สู้ได้สู้ได้
มี ม
สู้ได้
ีต้นไม้ อ่า ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุครับ
โอ้ม้วนเดียวเลยเว้ย แรงเว้ยแรงเว้ยไอ้ป้ายมึงแหละเพราะว่า
หนึ่ง มึงขับมอไซค์เลย
เป็น
เฮ้ย
บาง
น้ำเกี่ยวน้ำแล้ว
หลังจากนั้นก็เป็นทางลงแล้วครับ ตากล้องก็ไม่ได้ถ่ายเจ้าแลนแล้วครับ เพราะว่าหมดแรงกันเป็นแถวแล้วครับ น่าจะประมาณสักสี่โมงเย็นแล้วครับ ช่วงนั้นนะนะ เดินกันทั้งวัน มีเดินครึ่งวันนะครับ เพราะว่าตากล้องเราไปถึงนั่นประมาณสักบ่ายโมง ก็เดินตลอด เราต้องขึ้นเขาลงเขาอย่างเงี้ย เส้นทางนี้ก็ต้องขอบคุณเจ้าของพื้นที่นะครับ ก็คือน้าเบิ้มครับน้าเบิ้มมหาชัยนะครับ เป็นเจ้าของพื้นที่ เนี่ยคนเนี้ยเดินเสื้อดำๆลงไปเนี่ยนะครับ นำรถไถมาเกรดที่ไประดับหนึ่งครับ ถ้าไม่มาเนี่ยนะครับ ตายแน่นะ ก็คือตัดไม่ไหวนะครับ ต้นไม้มันเยอะครับ เป็นป่าดีๆนี่เองครับ ก็ถ้าฟังเสียงตากล้องดีๆเนี่ยหอบเป็นช่วงๆช่วงๆเลยครับ เรียกว่าเหนื่อย เหนื่อยจริงๆยอมรับว่าเหนื่อยมากๆครับฝากแฟนคลับท่านผู้ชมทั้งบ้านนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจน้องเขาหน่อยครับ
หาใคร
เพราะว่า
มาดูทางค่ะ
เอ่อ
โอ้ ชันอยู่นะเนี่ย
จริงๆแล้วไม่ใช่ตากล้องอาชีพอะครับ ก็มาช่วยฮะ มาช่วยๆกัน ก็คือใช้คนในอู่เนี่ยมาทำทั้งหมดเลยครับ มาด้วยกันสองคนรวมผมด้วยเป็นสามคน ก็มากันมาช่วยกันครับ เนี่ยทางลงยาวเดินยาวมากครับ ขาลงมีหลงทางนะครับ ก็แว่วๆมาว่าเดี๋ยวจะทำลูกศรในทางออกไว้ให้นะครับ ก็มีหลงทาง ผมก็เกือบไปเหมือนกัน เดินไปก็ลุ้นไปว่า ว่าจะหลงหรือเปล่า มันเสี่ยงอยู่เหมือนกันครับ เออ อย่าให้น้ำขาดอย่างเดียวครับ สำหรับกองเชียร์นะครับ พยายาม พยายามอย่าให้น้ำขาด อาหารยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่อย่าให้น้ำขาดครับ อันตราย ก็เดี๋ยวไปเจอกันวันที่ ยี่สิบ ตุลาครับ เริ่มแข่งก็น่าจะประมาณเที่ยงนะครับ วันของวันศุกร์นะ แล้วก็วันศุกร์เนี่ยเป็นรอบคัดเลือกนะครับ หรือเรียก เรียกว่ารอบ quali- qualify นะครับ จัดอันดับสตาร์ทในวันรุ่งขึ้นนะครับ ก็คืออีก สอง เอส เอส หนึ่งให้เวลา หก ชั่วโมง เรียกว่าวิ่งกันยาวๆเลยนะ วิ่งยาวๆ อะไรพกไปเองอะไรเองช่วยเหลือเองทั้งสิ้นนะครับ ระหว่างทีมนี่ยังไม่ชัดเจนนะว่าช่วยกันเองได้หรือไม่นะครับ แต่ถ้าระหว่างทีมนี่ช่วยกันเองได้นี่ก็ทีมน้อยจะเสียเปรียบละ เดี๋ยวต้องไปถาม ข้างหน้าอีกทีนะว่าก่อนการแข่งขันเนี่ย ระหว่างทีมเนี่ยช่วยเพื่อนได้ไหมเพราะถ้า ช่วยเพื่อนได้เนี่ยถ้าสองไปสามทีมเนี่ย มันจะมีโอกาสได้เรื่องของได้เปรียบเสียเปรียบกันเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ ก็ นะอย่าลืมนะงานแบบนี้เพิ่งมีครั้งแรกครับ เราไปช่วยกันช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์ว่า อ่ารถอย่างเงี้ยวินแบบนี้มันจะได้ไม่ต้องเสียสตุ้งสตางค์เยอะ วินที่มีอยู่แล้วรถที่มีอยู่แล้วข้อกำหนดก็คือรถหม้อน้ำนี่ต้องอยู่ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นรถเข้าป่าดีๆนี่เอง สำหรับคนที่ อยากจะลองอยากไปเจอเพื่อนใหม่ๆอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ผิดหวังกับงานลักษณะอย่างเงี้ย ก็จะได้เพื่อนมา เอ่อได้ผูกมิตรใหม่ๆนะมีอะไรจะได้รู้จักทักทายช่วยเหลือกันนะ ก็ตอนนี้กำลังฝึกเป็นเนอยู่นะครับ ดูดิว่าเป็นยังไงปรากฏว่าชอบครับอ่ะชอบก็เลยเอา นี่แหละน้องนี่แหละเป็นผู้หญิงครับ เอามาวิ่งเน เดี๋ยวก็ดูกองเชียร์นะเฮลั่นเลยครับ เอฟ ซี แค่งานเดียวนี่ก็
เอาครับแฟนคลับเชียร์หน่อยครับ
เพียบแล้วครับ มันก็
driver สุภาพสตรีนะครับโอ้กองเชียร์เต็มเลยครับเขาเชียร์แบบ
ผู้หญิง มาเป็นเนนี่ไม่ค่อยเจอง่ายๆครับคนก็เลยชอบอก
เดี๋ยวลง
ไม่ใช่เชียร์ตาฉุยนะครับ
ชอบใจก็ฝากติดตามนะครับ
เดี๋ยวลงไปแค่คอแน่เลย
เชียร์
แค่คอเนี่ย
เชียร์ driver นะครับโอ้โห
น่ะลงไปแล้วนะ
<laughs> นั่นเนี่ยโดนแค่คอ
โอ้โหดำน้ำไปแล้วครับ โอ้ลืมตะขอนะครับลากไปครึ่งทางแล้วลืมตะลืมตะขออีกต้องกลับมาตะขออีก
มันดีว่ะ
ตะถุยเอาตะขอให้น้องมันดิ เออไม่ให้ตะขอมันเลยให้มันลงรถมาเนี่ยมันลากวินมาหน่อยแล้วมันไม่ได้ตะขอมาต้องกลับไปเอาตะขออีก
ลงมาแค่คอ
พอเราหดชิปขาไอ้เด็กคนนี้นะ
โอ้โหกองเชียร์เชียร์น่าดูแล้วครับ
นะ
แค่คออ่ะดูดิ
เออ <laughs> สงสารน้องยังเลย
เออ
เออ
ห้องอาบน้ำอยู่ด้านหลังเวทีนะครับห้องอาบน้ำมีนะครับ
อยากจะเห็นหน้าเต็มๆกันผมอ่ะ
อ๋อ
อยู่ด้านหลังเวทีด้านบนนะครับท่านที่แข่งเสร็จแล้วนะครับเตรียมรถของท่านแล้วไปอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวเรา มาพบปะสังสรรค์กันหน้าเวทีนะครับ เดี๋ยวทางคณะกรรมการเราจะ ลงคะแนนแล้วก็ แล้วก็จะประกาศสามอันดับนะครับ เดี๋ยวจะรวมนะครับ
แหมใครละโยนหางขึ้นมาซะอย่างไกล
อืม
ของเลยของเลย วัด เอา
เอาวินเลยตะฉุยวินเลย โอ้โหลึกใช้ได้แต่ว่าทีแรกมองมองตื้นไม่มีอะไรตอน หลังๆเริ่มลึกแล้วครับน้ำ
เออวินไม่ตึงเลยอ่ะ
นี่
เนี่ยลงมาสักทีแรกก็จบแล้ว
อ่า ใช้วินไม่ได้ใช้วินเลย
เออ
ไม่ได้ใช้วินเลยปัดมาเลย
เออ
ไม่ได้ใช้วินเลย
ไม่ต้องลากวินโอ้โหจบเลยเนี่ย
เอาวินแค่ตรงนั้นนะ
เอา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 วินออกวินออก
ให้แกเดินนิ่มๆไม่ต้องใช้เลยข้างบนนี้
เออ ตะกี้ไม่ต้องใช้วินสักเร็วนิดอีกไงใช้อีกตั้งยี่สิบวิอ่ะ
หมดตะขอเก็บเลยลูก อ่าเบลก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เออเดินมาได้เลยอ่ะ
เอาหมด
เหลือแต่
อ่าเก็บเลยขึ้นรถเลย
เก็บเก็บ
เหลืออีกดอกก็จะวินหรือเปล่าถ้าตะฉุยเพิ่งเก็บหมดแล้ว ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห ไม่ได้ลุ้นรถก็ลุ้น ลุ้น driver นะ โค driver นะครับ เออ
โอ้ย
เอาแกจะทำไงแกจะชูหรือเปล่าหลักเอาไว้แล้วตะฉุยหลักเอาไว้ อ๋อ ขึ้นเลย
เออ
โอ้โหเป็นไง
เฮ้ยแต่ผมว่า
เป็นไงไปไม่ขึ้นรถ
ตะกี้เสียเวลาลากวินนี่น่าจะ
รอ
น่าจะชนะ
ไปรอนู่นเลยไปรอขึ้นรถตรงนู้นเลย
เนาะ
อ่าตะฉุยไม่ต้องวินอยู่แล้วไปรอขึ้นรถ
เออ เดินนิ่มๆเลยนะตรงเนี้ย
ตะฉุยรับเคยรับ co-driver ด้วย
เออ มันติดตรงนู้นหน่อยเดียวเอง
เออ
เปิดให้ co-driver ขึ้นรถด้วย